สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายแววมานำเสนอเมนูผัดเผ็ดหมูป่าเด้อค่ะ ยายแววไปเชียงรายได้หมูป่ามาจ้ะ หมูป่าเพิ่นจะมีหนังแบบว่า หนังหนาแน่ แล้วก็จะมีขนสามเส้นนะพี่น้อง ซอยใส่ผัด เฮ็ดผัดเผ็ดจ้ะ นี่ก็จะเป็นน้ำพริกแกง ใบมะกรูดค่ะ พริกชี้ฟ้าซอย แล้วกระชายซอย มื้อนี้บ่มีพริกไทยเนาะพี่น้อง ก็จะใส่กะทิกระป๋องหนึ่งแล้วจ้ะ ผัดเผ็ดหมูป่านี่หมูป่ากิโลกับขีดหนึ่ง ซื้อมากิโลละ 250 บาท ซื้อ 260 บาท อีกเมนูหนึ่งจ้ะ บ่ม่วมแกงหน่อไม้ดอกยายแวว คิดอยากแกงหน่อไม้อีกมื้อนี้ บ่ได้กินหลายมื้อแล้วเนาะ ตั้งแต่ลงคลิปไปคลิปที่แล้วล่ะ เกิดได้ใหญ่มาย้อนแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง ของมัก ของมักยายแวว นี่จะเป็นหน่อไผ่หวาน หน่อไผ่เลี้ยง อยู่สวนนี่ละจ้ะ มีน้ำยานางนะพี่น้อง ยองน้ำยานางขุ่นๆ ยองเองกับมือจ้ะ เดี๋ยวจะใส่พริกแห้งคือเก่านะพี่น้อง นี่ ผักอีตู่ ผักอีเลิศ ผักขะ ผักขะจะใส่บ่หลาย ใส่พอหอมค่ะ มาจ้า มาเฮ็ดกับข้าวนำยายแวว ค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้นำยายแวว หน่อไม้ยายแววต้มจืดหวานดีดีพี่น้อง หน่อไม้ไผ่เลี้ยงจะหวาน รสหวานเนาะ บางคนเพิ่นก็บ่มักมันหวาน เดี๋ยวจะแกงใส่น้ำยานาง มื้อนี้สิบ่ใส่ปลาเผาเด้อพี่น้อง ใส่น้ำยานางไปแล้ว เดี๋ยวจะใส่พริกแกงจ้ะ พริกแกงยายแววก็จะมีหอมแดง หอมขาว ข่า ตะไคร้ เกลือ กะปินิดหน่อยจ้ะ ผสมลงไป บางคนมันจะใส่พริกสด พริกดิบ แล้วแต่เด้อค่ะ แล้วแต่ผู้มัก มักพริกอันใดก็ใส่อันนั้นนะคะ เฮ็ดกับข้าวบ่มีสูตรตายโตเนาะ มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น ใส่คนอร์ลงไปจ้ะ ใส่ผงชูรสนิดหน่อย แล้วใส่น้ำปลาร้านะคะ รอหม้อเดือดค่ะพี่น้อง หม้อเดือดแล้ว ยายแววจะใส่ฟักทองลงไปจ้ะ รอฟักทองสุกด้วยค่ะ 10 นาทีก็สุกแล้วพี่น้อง พี่น้องค่ะ ฟักทองก็เริ่มสุกแล้วจ้ะ ทองสุกแล้ว ยายแววก็จะใส่สามเกลอ ผักขา ผักอีตู่ ผักอีเลิศจ้ะ ใส่ลงไปโลด หอมทะลุออกนอกจอแล้วจ้ะพี่น้อง หน่อไม้หวานหวาน แซ่บ แซ่บคัก เรียบร้อยแล้วจ้ะ แกงหน่อไม้ น้องจ้ะ มาผัดเผ็ดหมูป่านำยายแววจ้ะ ยายแววเคี่ยวกะทิผัดน้ำมัน ผัดน้ำมันค่ะ เคี่ยวกะทิผัดน้ำพริกค่ะ บ่ผิดบ่ถูกนะพี่น้อง เคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนพี่น้อง เอาน้ำพริกลง คั่วน้ำพริกแล้วก็เอากะทิเติมอีกจ้ะ สูตรยายแววก็เหมือนเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง โอ๊ย ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ปรุงเครื่องจ้ะ นี่เราจะใส่คนอร์นำเนาะ ใส่คนอร์ก่อนเนาะ ใส่ลงไปโลดพี่น้อง มักอันใดก็ใส่ลงไปโลด ใส่ผงชูรสจ้ะ ใส่น้ำตาลจ้ะ ทีนี้จะเอาหมูลงเลยค่ะ หมูป่ายายแววซอยไว้ละ ผัดหมูให้สุกก่อนพี่น้อง หมูเริ่มสุกแล้วพี่น้อง เริ่มเข้าเครื่องแล้ว เดี๋ยวเราจะปรุงรสต่อด้วยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซีอิ๊วขาวกับรสดีนะคะ แล้วจะเพิ่มกะทิหน่อยนึงพี่น้อง มันแห้ง เดี๋ยวจะเคี่ยวเอาจนหมูเปื่อยก่อนค่ะ มันคงจะเหนียวอยู่ กะทิบ่มีพริกไทยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ เคี่ยวจัก 30 นาทีก่อนเนาะพี่น้อง น้องจ๋า ยายแววเพิ่มน้ำสามรอบแล้วจ้ะ มันเหนียวนะ เริ่มนุ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กระชายลงไปเลย ใส่พริกค่ะ สุดท้าย ท้ายสุดใส่ใบมะกรูดด้วยพี่น้อง ยายแววบ่ซอยนะคะ จะฉีกเอา เด็กน้อยบ่กินก็เขี่ยออก มื้อนี้จะบ่ใส่ใบโหระพานะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดเผ็ดหมูป่า น้ำขลุกขลิกจ้ะพี่น้อง จ้า กินข้าวนำกัน ผัดเผ็ดหมูป่า
ผัดเผ็ดหมูป่า
แกงหน่อไม้ ทอดหมูให้น้องไอจีจ้ะ มาเด้อค่ะ กินข้าวนำ
กินแล้วค่อยไปละ
สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำยายแววจ้ะ ป้อนข้าวคนน้อยค่ะ โอ้ ไปปอกข้าวต้มพี่น้อง สิกินบ่บัดนี้ข้าว ไอจี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยๆ สวัสดีค่ะ สวยๆ ค่ะ ข้าวหมูทอด หมูทอด ไม่ร้อน เย็นแล้ว อยากเอาช้อนมา มาเด้อค่ะ กินข้าวกับน้องไอจี อ่ะ คนเก่ง เคี้ยวยังคะ ฮ้อนบ่ ข้าวก็ฮ้อนเลย ข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน ผัดเผ็ดก็ฮ้อน อยู่ดีๆ แกงหน่อไม้หวาน อร่อยจังเลย ไปเอาคนเดียวเลยค่ะ คนเก่ง กดน้ำกินคนเดียวนะคะ มาจากเอฟซีแต่ต่างประเทศ น้ำแห้งสามรอบ เหนียวอยู่ปะ พอกินได้อยู่นะ หนังมันกรอบ กรุบๆ ยายแววบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้อง คายาก คนน้อยก็บ่ค่อยสบาย เป็นหวัด บ่ได้ไปฉีดวัคซีนเลย ครบรอบ ยุง แต่เว็นใกล้สิตกดินก็เริ่มยุงละ ปิดประตูแล้ว พัก หมูป่าซื้อตลาดท่าวังทองค่ะ
อร่อย ผัดเผ็ดหมูป่า
มันจะบ่มีกลิ่น บางคนก็เล่นน้ำเนาะ โอ้ย คักเนาะ เที่ยวเขา เมื่อกี้อย่าเล่นน้ำ เดี๋ยวย่าไม่ให้กินข้าวด้วยนะ เดี๋ยวจะไล่ไปอยู่กับปู่เลย
ถ้าเป็นเด็กดื้อเนาะ
ไอจีเป็นเด็กดื้อเหรอ เป็นเด็กดื้อไหมคะ ไม่ก็อย่าเล่นน้ำ
น้ำเอามากิน ไม่ได้เอามาเล่น
ของมักเยอะแล้วเรื่องแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ หมกหน่อไม้ ยำหน่อไม้ มักเบิด อย่าเล่นน้ำ ไม่ เที่ยวเขา ปู่ไปไหน ปู่มาเอาคนดื้อไปเด้อ ดื้อไหมคะ
ไม่ดื้อ
อ๋อ ไม่ดื้อ ไม่ดื้อก็นั่งเฉยๆ มันเหนียวหรอก หนังกรอบดี เคี้ยวข้าวค่ะ มาเด้อยายวัน ยายวันบ่เห็นโทรมาละช่วงนี้ ช่วงนี้ทวดเจริญอาหารแล้วพี่น้อง มื้อเช้ากินข้าวอิ่มล้นมือ มันสิตก มันสิตก น้องไอจีมอมแมมขนาดนั้น บ่ทันอาบน้ำ คือบ่เว้าหยังเลยค่ะ ถามข่าวเอฟซีก็ได้ดอก ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ยายแววทำคลิปต่อไปนะ บ่มีคนเบิ่งแท้ๆ ก็สิได้เซาเฮ็ดแล้วนะ มีคนเบิ่งคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์หนูด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ให้ยายแวว เก่งค่ะ เนี่ย ย่าขอกินน้ำได้ไหมคะ
ตกแล้ว
ไอจี ไปตักน้ำให้ย่าได้ไหมคะ คนเก่ง ไอจีขา จีตักน้ำให้ย่าได้ไหมคะ จกแล้วเด้อนะ เกียบมันกินนะ เกียบมันยกซดนะพี่น้อง
พ่อบอกฟาดแล้ว
ลืมไหม จกจนได้ย้ายหม่องเนาะ เคี้ยวให้หมด
กินวันพระไปเด้อ
ไปวัดติ โอเค ยามมื้อแลงอะกินข้าวอยู่เนาะ อีกทียามมื้อเช้า กินน้อยเดียว เพราะว่าเพิ่นผัดข้าวใส่แครอท กินแต่แครอทพี่น้อง ไอจีกับแครอทนี่ กินบ่ได้ ถ้ามีแครอทบ่กินข้าว เชื่อกินแต่แครอท มันจะตก มาลาคลิปก็ย่าแล้ว โอ้ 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 เห็นไหม
เจ็บบ่
เจ็บนะ
อย่าดื้อดีๆ แม่จะดื้อไหม
พ่วงหาย พ่วงหาย เจ็บเหรอคะ จีอย่าซนนะคะ หัวชนโต๊ะน่ะ เห็นไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไอจีไม่ซนแล้วค่ะ กินข้าว หัวชนโต๊ะ <laughs> ดีคว้าไว้ทันหนังนี่นะ ว่าสั่นจะตกที่นะ
คว้าบ่ทัน ทันเจ็บหลายคน